สวัสดีนะครับทุกท่านที่อยู่หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตแห่งนี้ แล้วก็ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านด้วย ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่บรรยากาศของการแข่งขันหุ่นยนต์ ABU Robot Contest Thailand Championship สองพันสิบเอ็ด หรือการแข่งขันหุ่นยนต์ ABU ชิงชนะเลิศประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ในนามของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะครับมาในนามของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
อ้าวกองเชียร์จ๋า กองเชียร์จ๋า เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆกับกองเชียร์ทุกทีมเลย แข่งขันกองเชียร์ที่เรามีการแข่งขันกันไปหมดแล้วนะครับผมวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
ใช่ไหมอ่าคอยดูแลแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนน่ารักมากเลย และสิ่งสำคัญนะครับก็คือตอนนี้น้องดินสอเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถใช้ได้จริงแล้วที่ประเทศในแถบยุโรปแล้วก็ถ้าในฝั่งเอเชียนี่ก็คือจากที่เกาหลีแล้วก็
นิพงศ์จากวิทยาลัยเทคนิคนครนายก อาจารย์สาโรจน์กลางพรจากวิทยาลัยการอาชีพสว่างแดนดิน อาจารย์สุพจน์เอ็นดูจากวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ อาจารย์ทวีปตันดำรงพงศ์จากวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
และทีมสมุทรสาครวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร
ทีมต่อไปครับทีมนางป่าแห่งลุ่มแม่น้ำโขงเกิดราชบุรีมหาวิทยาลัยนครพนม
รอบนี้น็อกเอาท์นะครับ ใช่ครับในรอบ quarter final นะครับเมื่อเช้านี้นะครับเขาเป็นแชมป์กลุ่มในสาย A ของสามอุดมศึกษานะครับโดยสามารถชนะสองผ่านแพ้ไปหนึ่งนะครับทีมนี้นะครับมาเป็นที่สองของสาย B นะครับชนะสองแพ้หนึ่งแพ้ที่สุดของเขาคือสองนาทีสิบเอ็ดวินาที
ครับผมนะฮะวันนี้เดินทางไกลนะครับผม เพราะฉะนั้นออกแล้วว่า
ครั้งแรกครับ
โอ้เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็ฝึกซ้อมเรื่อยๆสองเดือน
อืมแล้วในการเตรียมตัวที่จะไปแข่งขันที่ญี่ปุ่นเราเห็นว่าเราเราต้องปรับแต่งอะไรยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับข้อบกพร่องในรอบนี้
ต้องแก้หลายอย่างเพิ่มชุดโหลดลูกให้มากขึ้นครับ
เพิ่มอะไรนะครับ
ชุดโหลดลูกครับ
อืม
ให้สามารถโหลดได้ห้าสิบชุดในทีเดียว
อ๋อแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
ครับไม่แน่ก็จะแก้ไขเป็นหุ่นยนต์ออโต้ได้
อืม และความรู้สึกที่จะได้ไปเป็นตัวแทนตรงนี้เราจะเตรียมตัวยังไงหรือว่าปรึกษากับทีมยังไงบ้าง
ก็ ให้มีความสามารถและก็ความแม่นยำมากขึ้น
อืมส่วนที่เราเห็นว่ายังต้องเพิ่มชุดโหลดลูกนี่มันเพราะอะไรครับ
เพราะหุ่นเราโหลดลูกได้น้อยครับโหลดลูกได้แค่สามสิบลูกครับ ต้องวิ่งกลับไปโหลดลูกอีกรอบหนึ่ง
อืมคิดว่าถ้าเราเพิ่มชุดโหลดลูกเราจะสามารถทำเวลาได้ดีกว่านี้ไหม เราอยาก
น่าจะ
เราอยากจะแบบใช้เวลาอัปเรตให้มันน้อยกว่านี้สักเท่าไหร่เราเคยตั้งไว้
สักหนึ่งนาที หนึ่งนาที ต้น
โอเคขอบคุณครับ